พระกวนอิมยังอธิบายไปอีกว่าในปรัชญาปรมิตาสูตรในภาคการตรัสรู้ของท่าน อธิบายไปถึงเรื่องอริยสัจสี่ด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อธิบายปัจจัยาการ ปฏิจจสมุปบาท12อาการด้วย อวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยไล่ไปจนถึงชาติชรามรณะ ท่านที่ไม่เข้าใจภาษาบาลีไม่เป็นไรอันนี้พูดไว้สำหรับท่านที่ ได้ศึกษาและมีอคติบางอย่างยังไม่ทราบเพราะไม่ได้ศึกษาฝ่าย มหายานจริงจังไม่ได้ศึกษาพระสูตรมหายานจริงจังบางครั้ง ทำให้ความเป็นเถรวาท ถูกอัตตาตัวตนของเราเข้าไปยึดแล้วก็เป็นกำแพงแล้วก็ไปข่มเขา ซึ่งบางทีอาจจะโดนเขาถล่มกลับหนักกว่าเดิมก็ได้ ธรรมะเป็นเนื้อเดียวกัน ธรรมะเป็นเนื้อเดียวกันในฝ่ายเถรวาทอธิบายเรื่องหนึ่งไม่มีสองคือ นิพพานธรรม มหายานก็อธิบายพระสูตรนี้เหมือนกัน ฝ่ายเถรวาทอธิบายเรื่อง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มหายานพระสูตรเดียวกันเนี่ยก็อธิบายในเรื่องนี้เหมือนกันว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่างจากตัวตน เห็นไหม เนี่ย จนกระทั่งว่า มาอธิบายถึงเรื่องอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทอะไร รวมยอดอยู่ในพระสูตรนี้หมดเลยที่พระกวนอิมตรัสรู้ แต่ฉบับที่เราสวดทั่วไปหรือฉบับที่เราเรียนทั่วไปเนี่ย มันเป็นฉบับย่อ มันไม่ใช่ฉบับเต็มพอฉบับเต็มจริงๆละเอียดยิบเลย ต้องเรียนเป็นปีศึกษาเป็นปี ก็อันนี้แหละ ที่ว่า คนเผาถ่านคนแบกฟืนคนตัดฟืน อ่านหนังสือไม่ออกเดินฟังน้องเณรท่องบนจะไปสอบน้องเณรท่องไปสอบได้แค่คะแนน บางท่านก็สอบตกแต่คนหาบฟืนตัดฟืนเผาถ่าน นั่งฟังน้องเณรนั่งฟังพระไปท่องสอบ บรรลุพระโสดาบันเห็นความว่างจากตัวตน ท่านเว่ยหลาง เข้าใจไหม ต่อมาได้เป็นสังฆปรินายกได้เป็นสังฆราชจีนองค์ที่6ท่านเว่ยหลาง อย่างน้อยพวกเราทั้งหลายก็จะเห็นโครงคร่าวๆว่า รูปว่างจากตัวตนอย่างไร ขันธ์ห้าว่างจากตัวตนอย่างไรจริงไหม นี่ แล้วเนี่ยคือบาทฐานของ มหาปัญญา พิจารณาให้มากในเรื่องนี้เถอะจะได้มหาปัญญา ไม่ต้องไปแยกหรอกว่าเป็นเถรวาทเป็นมหายานเนื้อธรรมเดียวกันมาจากพ่อองค์เดียวกัน เข้าใจไหม